สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำ หมู หมักพริกไทยดำ เย็นนี้เจอกัน นะส่วนผสมก็มี พริกไทยดำตำ
ตัวช้า
ชัดด้วยค่ะ
ทำไมคะ ไข่ นิ้วไข่800
ไม่ต้องละเอียดมากนะเอาพอหยาบๆมาใส่เลย
ไปโรงพยาบาลเนาะ
ชอบมากใส่มากนะคะชอบน้อยใส่น้อย แต่ว่าที่บ้านชอบกินพริกไทยดำ เผ็ดร้อน ดี นะคะ ชูรส
เอาบอลเลย
รสเลย
กินหน่อย
แล้วก็ ซอส
ซอสจิ้ม
เลย เฉยเฉย น้ำตาล นิดหน่อย ชูรสพอแล้วลูก น้ำตาล น้องบิว มันไม่ใช่กินไม่ได้น่ะ ไม่ใช่น้ำตาล
จ้าเหรอ
นะคะ แล้วเราก็
เป็นก็
เคล้าให้เข้ากัน
การแข่ง เงินตัวโค นะ
เป็นอะไรที่
ไปกินด้วย
บิวกินด้วยนะคะ
อ้าว
เลย
พรุ่งนี้ เขาใส่ไข่ดาว ทำข้าวไว้รับให้ไข่ดาว กินด้วย
กินด้วยเหรอ
พี่บิวกินด้วยไข่
หมักเอาไว้สัก
ทำไม
2 ถึง 3 ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ว่าเรากินเย็นเราก็เลยหมักไว้ได้นานหน่อย
จ้า
แต่ถ้าจะกินเลยก็สักชั่วโมงหนึ่งก็โอเคแล้ว
อื
ค่ะ เย็นนี้ เจอกัน
เป็นไหม เป็นไหม
เห็นไหม
เป็นไหมเนี่ย
โอเคค่ะ หมูหมักพริกไทยดำง่ายๆสูตรง่ายๆสูตรบ้านๆโอเคขอบคุณค่ะ